หารทุกคนเข้าพัก เราจะพามิตรรักรับชมพบกับพระเอกรับเชิญขอเสียงปรบมือดังให้กับพระเอกต้นศุภโชติ พระเอกน้องใหม่ขวัญใจแม่ๆครับฝากไว้ใจท่านผู้ชม พระเอกเป็นอาสีโศกฝากไว้เอาอกเอาใจท่านผู้ชมด้วยนะครับ พระเอกต้นศุภโชติรับบทบาทเป็นขุน พี่ชายของบัวขาว ขอบคุณท่านผู้ชมที่นั่งประดับเสียงและทีมงานการแสดงครับ คืนแรก อาจจะมีฝนฟ้าตกลงมาบ้างปะปลาย วันพรุ่งนี้ปลอดโปร่งโล่งสบายแน่นอนท่านผู้ชม
อาจจะอึดอัดไปหน่อยกินนกกระทาเยอะวันนี้แม่แม่มีหลายถุงเลย
ตัวผม ก็คือ มีนะชื่อไอ้คุณ ทุกวัน ว้าวุ่น หวาดหวัน เพราะอยาก ได้เงินจึงออกเดินหางาน ไม่มัว งุนงานเงียบเหงา เมื่อคืนนอนหลับ กลับฝันลาย ตื่นมา มองไม่คิดมาก เวลาลุกลวง เป็นห่วงน้องรัก เวลาลุกลวง เป็นห่วงน้องรัก หัวใจ ผมชัก กระเส่า ฝันดีหรือร้าย อย่างไรไม่รู้ จะกลับบ้าน นกไปดู น้องเรา
และแล้วกลับบ้านไปดูน้องสาว เขามาฝึกฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวน นานแล้วไม่ได้กลับบ้านไปหาพ่อและแม่ รับชมผลงานการแสดงต่อไปท่านผู้ชมครับ และแล้วเจ้าขุน มาถึงที่บ้านตัวเอง แต่แปลกใจได้ทำไมบ้านดูรกร้างมากกว่าเก่า
นานๆจะได้กลับมาบ้านทีออกจากบ้านไป ทิ้งน้องสาวบัวขาวกับแม่เอาไว้เพียงลำพังนานๆที จะส่งเงินมาสักที ทำไมบ้านช่องเงียบขนาดนี้ บัวขาว บัวขาว โอ้โห นี่บัวขาวเองเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยทำไมบ้านช่องเลอะเทอะขนาดนี้ไม่เก็บไม่กวาดเลยบัวขาวบัวขาว
เอ้ ยเดี๋ยวใครมาอะโวยวายอยู่ข้างบ้านข้าวะน่ะให้
ลุงครับผมไม่ขุนเองครับ
อ๋อไอ้ขุนเนี่ย
ครับ
เอ็งกลับมาแล้วเหรอไอ้ลูก
ผมกลับมาแล้วครับลุง แล้วนี่น้องสาวคุณบัวขาวกับแม่ไปไหนเนี่ย
ฟังลุงให้ดีนะลูกนะ ก่อนที่เองจะมาเนี่ยพี่สาวเองเนี่ยเขามีแฟนเขาไปอยู่ในเมืองแฟนเขาเนี่ยก็คือว่าชื่อว่าขุนพลสุริยาเขาบอกจะกลับมาหาแม่เองแต่ก็หลายเดือนไม่ได้กลับมาแม่เองตอมใจเลยเสียชีวิตนะลูกเอ้ย
อะไรนะลุง
เขาไปอยู่ในเมืองลูก
โอ้
ท่านผู้ชมครับพอรู้ความจริงว่าบัวขาวไปอยู่กับขุนพลสุริยาในเมือง
บัวขาว คุณพลสุริยา แม่ แค้น ใจแทบบ้า นี่ลุงข้าเขาบอกยืนแขน ลมออก หู
ลมออกหูแล้วท่านผู้ชมก็ด้วยความโมโห
กระชากมีดมันยืนคันมือเมื่อรู้ว่ามันคือน้องเคย ชะไอ้น้องเคย ไอ้หัวขวด ต้องทำอะไร ขำขวดเหรอ
ด้วยความแค้นน้องสาวไปอยู่กับผัวลืมแม่
ชะไอ้น้องเคย ไอ้หัวขวด ต้องนิมนต์พระสวดหน้าศพ มันมาเป็นบิดก็ทำผิดระบบนะวันนี้จะต้องเป็นศพ ถูกเสย จะขอตามล่า พากะโหลก อย่าอยู่รวมโลกกันเลย ไอ้สุริยา วันนี้ มึงล่อลวงน้องสาวกูไป กูจะตามล่าตามล้างมึงมึงทำให้แม่กูต้องตรอมใจตายถึงจะให้แผ่นดินตามหากูก็จะฆ่ามึงให้ได้
และแล้วหวังจะเดินทาง
กูจะฆ่ามึง
เฮ้ยเร็วพวกเราหนี
รอกูด้วย มึงจะหนีไปไหน
อย่าให้กูเจอไอ้ขุนพลสุริยา
ว่าโว้ยเจ้าคือพี่เพศใช่ไหม แต่คงไม่ใช่นี่ออกขาวๆนั่นคือหนุมานนั่นแหละ
จะบ้าแล้วหนุมานบ้าอะไรตาโศกขนาดนี้
ตามาโศกหรือมันยังไม่สาง
กูตายแล้วมาพูดแล้ว มึงดิ
หยอกหยอกหยอก
ชอบ
หยอกหยอกกูไม่ใช่หลวงพ่อเคลือบ
เนาะ
อะไรวะ
ใครว่าหลวงพ่อ
คือใครอ่ะ
ที่จะมาก็มา
คือมุกนี้กูต้องเล่นยังไงอ่ะ
กูถวายเหล้าไง
อ๋อ
ลึกมากลึกมากเลยเหรอ
เฮ้ยเป็นใครเฮ้ยหนีแล้วเดี๋ยวกูตาย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนเลยครับ
สวัสดีครับ
ดูการลักษณะการแต่งตัว ของพวกพี่ทั้งสี่คนเนี่ย คงจะไม่ใช่ คนบ้านนอก อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
พี่ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
พี่ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาด้วย
พี่เป็นขี้ข้าเจ้าเขา
พูดง่ายๆก็ทหารรับใช้
ถูกต้อง
เดี๋ยวก่อนที่ผมทักผมถามเนี่ยผมดูลักษณะกิริยามารยาทแล้วก็การแต่งตัวการพูดคำจาของพี่เนี่ยดูแล้วลักษณะพี่เนี่ยเป็นคนในเมือง
เฮ้ยสุดยอดแล้ว
และที่ผมเดินทางมาในวันนี้ผมเดินทางมาตามหาบุคคลหนึ่ง
มึงตามหา
สำคัญที่สุดในชีวิตของผมเลยครับ
มึงตามหาเขาทำไมอ่ะ
ก็บุคคลคนนี้นะ เขาเป็นเจ้าหนี้ผม
เป็นเจ้าหนี้
เป็นเจ้าหนี้
มึงติดหนี้เขาอย่างนั้นเหรอ
คือจริงๆแล้วแม่ผมอะเป็นคนติด
อ๋อ
แม่ผมเนี่ยเป็นคนติดแล้วก็แม่ผมตาย
แม่ตาย
ก่อนจะตายเนี่ยแม่สั่งไว้เลยว่าถ้าหากว่าแม่ตายไปแล้วนะลูก เองต้องเอาเงินจำนวนนู้นมาติดผมก่อน
เอาเว้ยต้นตะวันเอาเว้ย
ยังไงวะ
ได้ตังค่าถอนแล้วถอนแล้ว ถอนแล้วถอนหรือฝังเหมือนเดิม
ปู
ลิเกเหี้ยลืมงาน
มันพูดอยู่
กูก็จะพึ่งตั้งแต่สุภโชติไปทางไหน
โอ้โห
กูนอนน้อย
นอนน้อยนอนกี่คนอ่ะ
คนเดียวเตียงเล็ก
โอ้ยอีเนี่ยหัวไหวอยู่เลยนี่จะพูดอะไรก็พูดไปเรื่อย
คือแม่มึงติดหนี้คนในเมือง
ใช่
ติดหนี้คนในเมืองไว้
แล้วไง
จำนวนเงิน 55,555 บาท
ตอนนี้แม่ตาย
แม่ตายแล้ว
มึงจะเอาเงินมาใช้แทนแม่
จะเอาเงินมาใช้แทนแม่แต่ผมไม่รู้จักคนที่แม่น่ะกู้เงินมาก็เลยมาถามพี่
อ้าว มึงเคยเห็นหน้าไหม
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นหน้า
ใช่ครับ
ไม่รู้จักเขาเลย
ไม่รู้จักเขาเลย
มึงรู้จักชื่อไหม
รู้จักชื่อ
ชื่ออะไรอ่ะ
แม่บอกว่าชื่อ แม่ทัพสุริยาอะไรเนี่ย
เฮ้ย มึงมานี่เลย มีทีเดียวเลย
อะไร
มึง
ก็เอาไปให้เพื่อนเราสิ
เอาให้ทำไมไอ้
เฮ้ยมึงรู้จัก
มึงรู้ป่าวว่างานยุ่งงานช่วยอ่ะ
รู้
เออได้ไม่เต็มไอ้เหี้ยมึงมั่วไปก่อนเลยบอกเป็นคุณพลสุริยาเอาเงินมาใช้กันเอาเงินมาแบ่งกัน
อะไรนะครับพี่พูดอะไรนะ
เอาปะ เชื่อกูบอกมึงเป็นคน
นี่ผมเตรียมเงิน
เชื่อกูไว้
ผมเตรียมเงินมาเลยนี่กระเป๋าซ้ายนี่เลย ป้าบป้าบป้าบ
โอ้โห
กระเป๋าขวากริ๊ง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 
ไอ้นี่ลิเกเก่าลิเกโบราณ จริงป้าป้าตั้งแต่คนเด็กอะกูจำได้มุกนี้
มุกนี้มันหาเล่น
อย่าบอกนะไอ้สัตว์เล่นมุกนี้มึงเป็นสิงห์ชาติสิงห์ชัยปะเนี่ย
ไม่ใช่คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
เฮ้ยมึงมาถูกทางแล้ว
ถูกทางยังไงล่ะครับ
เงิน 50,000 ใช้หนี้แม่ทัพสุริยา
เงิน 50,000 ใช้ที่แม่ทัพสุริยา
นี่นะเว้ย แม่ทัพสุริยานั่งเด่นเป็นสง่าเป็นหมาอิ่มขี้อยู่เนี่ย นี่
แม่ทัพสุริยา
เกงเหลืองเสื้อม่วง มึงมาถูกทางแล้วเอาตังค์ไหมน้อง
องค์กษัตริย์
ชี้ใหม่สิว่าคนไหนแม่ทัพสุริยา
เสื้อม่วงกางเกงเหลือง
สุดยอดแล้ว
นี่เนี่ยแม่ทัพสุริยา
ผมถามอีกเที่ยวหนึ่ง
เอาเงินอะไร
ว่าใช่หรือไม่
กูก็ตอบมึงเที่ยวหนึ่งว่าคนนี้แหละแม่ทัพสุริยา
เพราะฉะนั้นไอ้แม่ทัพสุริยายังอยู่เลยมึง
ตัวใครตัวมันเอาเฮ้ย ช่วยด้วย
เอาละครับทุกคนหนีหมดท่านผู้ชม
อยู่ที่ไหนวะ
ไม่ต้องห่วง เรื่องลบๆซ่อนๆเนี่ยไว้ใจฉันเถอะ ยังไงมันก็ตามฉันไม่ทันหรอก
ไม่เจอแน่นอน
มันไม่เจออยู่แล้ว
แอบสนิทอยู่แล้ว
ถ้าเจอไหวยังก็ลิง
ก่อนเราแบบ
อ๋อ ดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านผู้ชมครับทุกคนก็วิ่งหนีเอา
กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงให้ตายจับมันเดี๋ยวนี้นะ
ตัวรอด
ช่วยด้วยกูมาวันแรกกลับหายตัว
หนีไปไหน
ข้ามึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ฆ่ามึง
เดี๋ยว
ฆ่ามึง
ฆ่ามึง
เดี๋ยวฆ่ามึงกูไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอ
เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นก่อนค่อยๆคุย
กูไม่ใช่จักรพรรดิที่เอาเมียมึงไป
ใช่
แล้วไอ้พวกกูเนี่ยก็ไม่ใช่แม่ทัพสุริยาด้วย
เดี๋ยวก่อน เมื่อสักครู่นึงบอกว่า พวกมึงคือแม่ทัพสุริยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่โกหกมึง
กูอยากได้ตังค์เฉย
มึงอยู่เฉยมัน
มึงหาแม่ทัพสุริยาใช่ไหม
ใช่
ตัวจริงเสียงจริงนี่ไงยืนเนี่ยหน้าเบื้องหน้ามึงเนี่ย นี่แหละแม่ทัพสุริยา
และมึงหาบัวขาวใช่ไหมนั่นน่ะบัวขาวมาแล้ว
ทำไมน้องไม่
เอา
แต่งงาน
เอาแล้ว
จะอยู่อีกนานเท่า ไหร่ ทำไมก็พบกอดกัน ไม่หาใจ ไม่คอยหลายรอบ ประเดี๋ยวก็แก่แก่ โอ้โหอีต้นตอแหลมากเลย ละไม้ตาเป็นไว้หน้า วันยา และแต่งงานค่ะ จะมกจะมก เดี๋ยวแต่ไปมาไม่สงสาร
กบเดี๋ยวกบเดี๋ยว
ฮะ ทำไมเหรอ
กบอย่าทำกับพี่แบบนี้นะ
ทำไมล่ะ
พี่หวั่นไหวนะรู้ป่ะ
อดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ลูกแรกของพี่ กับพี่ มาเกิด มาแต่งงานกัน
อะไรอ่ะ ลูกกบเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยอีต้นไอ้ต้น
เดี๋ยว
ตายแล้ว
ไอ้ต้น
พี่เองด่ามันดิ
ไอ้ต้น
อะไรพวกมึงวะเนี่ย
แล้วมันเล่นอะไรอ่ะ
กูเพิ่งรู้เนี่ยมึงเป็นกระเทยเหรอ
กูสาปิดมาตั้งนานแล้วเนี่ย
มึงเลิกตรงนี้เลยไอ้ต้น
จะบ้าเหรอ มันเลิกกันได้ยังไงล่ะ
มึงเลิกเลยนะคนดูกำลังชอบมึงเลิกเลย
ไม่เลิก
เลิกไม่เลิกไม่เลิกกูเป็นด้วยอีดอก
ไม่เลิก
เฮ้ย กูรับไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเฮ้ย
ไม่เอาสิกระเทยอ่างๆไม่เอากระเทยอ่างๆเลิกเลย
ไอ้ไก่มึงด่ามันดิ
เกี่ยวอะกูจะเป็นน่ะ
เลิก
ไม่เลิก
เลิกไปเลยอีดอกมึงจะเลิกไหม
ไปเลิกไง เอาพวกกันนี่
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ เมิร์ฟทำอะไรอ่ะ
รวบตึง
ไอ้เหี้ยเกิดมาเพิ่งเคยเจอกระเทยแคะวันเนี้ย
บัวขาว บัวขาว บัวขาวกลับมาหาพี่เถอะนะบัวขาว
เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยอย่า
บัวขาว
อย่า
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ามึงตีเพื่อนกูทำไมเนี่ยไอ้พ่อตุยา
นั่นมึงตีซะไส้แตกเลย
เฮ้ย
เหี้ยจับไส้ผิด
มันไม่ใช่ไส้
มันไส้ไม่ใช่เหรอ
ไส้บ้าอะไรเท่าแขนเท่าขา
มึงดูที่สายเรา
คุณพ่อตุยาเพื่อน ไม่จะไม่ฟื้นใช่ไหม
ฮะ
ถ้าไม่ฟื้นเดี๋ยวกูผายปอดนะมึง คุณพ่อตุยาตั้งสติก่อน
นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
ทำกูได้ยัง
พี่เอ
นั่นนะ
พี่เมิร์ฟ
มึงใช่พระราม
ไอ้ไบร์ท
มึงใช่พระรามไหม
ฉันไม่ใช่พระราม
โอเคแล้วไป
นี่มันฟื้นสติแล้วเหรอ
ฉันคือคุณพลสุริยา
มึงรู้หรือเปล่าว่ามีไอ้บุรุษคนนี้มันคิดจะฆ่ามึงไม่รู้เป็นใครเฮ้ยมันใจเย็นก่อนเพื่อนกูมีสติแล้วเนี่ย
มันบอกจะเอาตังค์มาใช้มึงอ่ะ
ขาว
แล้วก็พูดกันก่อน
พอก่อนพอ
อีกไง
ติดใจ
เดี๋ยวก่อน
ท่านคือใครกันทำไมถึงมาทำร้ายเรา
ที่ข้าพเจ้า จำเป็นต้องทำร้ายท่าน เพราะแท้ที่จริงแล้ว เจ้าคือแม่ทัพสุริยาใช่หรือไม่
ใช่ ข้าพเจ้าเองให้นามว่าขุนพลสุริยา
ใช่
ทำไมท่านถึงรู้จักเราล่ะ
ที่ข้าพเจ้ารู้จักท่าน เราเองในนามว่าเจ้าขุน เป็นพี่ชาย ของบัวขาว เมียของท่านยังไงล่ะ
นี่คือพี่ของบัวขาวงั้นเหรอ
พี่ชายบัวขาว
พี่ชายบัวขาว
สวัสดีครับพี่
ท่านพี่ขุน
ขอโทษด้วยนะ
ฉันเอง ต้องกราบขอประทานโทษต่อพี่ด้วย ที่ถือวิสาสะอยู่กินกับน้องพี่ แล้วไม่ทำความเคารพต่อพี่ชายของบัวขาว ฉันขอโทษพี่ด้วยนะ
ตรงนั้นไม่เท่าไหร่หรอกแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ เจ้ารู้หรือไม่ว่า ในการที่พาน้องสาวของฉันมา บัวขาว แล้วไม่ไปขมาต่อแม่ ทำให้แม่เนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจรอการกลับไปของบัวขาวจนบัดนี้แม่ตรอมใจตาย และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ข้าไอ้คนคนนี้รู้มาว่า คุณพลสุริยาหลอกลวงพี่สาวข้าบัวขาว เดินทางไปเป็นสปายสายลับหรือที่เรียกว่าจารสตรี สู่มือของจักรพรรดิพนมไพร ทำแบบนี้ใครๆก็รู้ดีว่าถ้ามาแม้ว่าอีรสตรีคนใดก็แล้วแต่เดินทางไปเมืองของจักรพรรดิใจเพชร จะไม่มีชีวิตรอดกลับมา
เฮ้ย
เท่ากับล่อลวงข้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เพื่อนฉันเนี่ยมันไม่ได้ให้ไปนะจักรพรรดิพนมเปญอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไป
พี่ขุนฟังฉันนะฉันมีความจริงจะแจ้งให้พี่ทราบ ฉันเองก็ไม่ได้อยากให้บัวขาวไปหรอก เพราะแผ่นดินของไอ้จักรพรรดิ พนมไพร สตรีหน้าไหนที่เข้าไปมันฆ่าตายไม่เหลือแม้แต่คนเดียว ฉันไม่ได้เป็นคนสั่ง แต่คนที่สั่งให้บัวขาวไปครั้งนี้
ใคร
ก็คือองค์กษัตริย์เทพนิมิตเป็นคนสั่งให้บัวขาวไปจ้ะพี่
เป็นเจ้า สั่งไป
จริงมันไม่ได้สั่ง
เทพนิมิตใช่ไหม เด็กกินกูเลยมึง
พี่ขุน
ไอ้คุณ
พี่หยุดก่อน อย่าไปนะพี่หยุดก่อนนะอย่าไปพี่หยุดก่อน พี่หยุดอย่า
กบ
ฮะ ฮะ
เอางี้ดีกว่าไหม
ทำไมอ่ะ
3 คืนพี่ไม่เอาค่าตัวเลย
แล้วทำไมอ่ะมึงเอาค่าอะไร
ขอค่าตูดด้วย
โอ้ยนี่ค่าตูดเยอะ
ตบอ่ะตบอ่ะกูว่าเชิญอ่ะ
เยอะเลยแค่
ณสถานที่แห่งนี้ อยากจะรู้นะว่า ใครคือ
ใจเย็นก่อน
เทพนิมิต
ใครนะ
ใครคือกษัตริย์เทพนิมิต
อย่านะพระองค์อย่าเชื่อกัน
ข้าพเจ้านี่แหละ
อย่าบือชอก อย่าพังดู
เดี๋ยวพูดเอาเหรอ
ผีมันดู
ดูเต็มเลยเหรอ
ไม่พูดดีกว่า
ฮะ มีดูด้วยเหรอ
อย่าบื้อชอกอย่าบื้อชอก อย่าบื้อชอก
อย่าบอกชื่อ
คือ
อย่าบื้อ
ใช่อย่าบอกชื่อ
อย่าพังดูอย่าพูดนะ ผีมันดู
ไหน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 
มึงจะแปลกใจแล้วนะเขาพูดกันสองคนมึงไม่ได้ยิน
กลับไปซับกลับไปซับกลับไปซับ กลับไปซับ กลับไปซับกลับไปซับ กูก็แปลให้มึงอยู่เนี่ย
บอกแล้วจะแดกกลมเดียวกับต้นสุภโชติ
เจ้านี่แม่งแดงทั้ง กลับไปซะกลับไปซะ
คือ
ทางออกไหม
ถอยออกมา อะไรนะ ขอคำเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง
ทาออก มึงเนี่ยถอยออกมา
ข้าพเจ้าเนี่ยแหละองค์กษัตริย์เทพนิมิต
เฮ้ยห้าม
เฮ้ย
โอ้ยเอ็มก็เอาเหมือนกัน
องค์
ว่าห้ามมัน
เป็นไง
ใจเย็นก่อน
นี่กูห้ามมันเนี่ย โถ่ชิบหาย
ทำไม
เสียเล่นความเสียได้ความรู้สึก
ทำไม
ใหญ่แต่ตัวจริงๆมึง
ทำไมวะ
นี่เมื่อกี้เนี่ยมึงเอาคู่เสียบตูดกูเหรอ
โอ้โห
อ้าวงั้นปลาช่อนป๊อปไปอยู่ตรงนู้น
ใจเย็นก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมฮะ
สิ่งที่ท่านพระรังจะทำ ถ้าเกิดเหตุผลไม่เพียงพอกูจะกุดหัวทิ้งเสีย
ได้ ถ้าหากว่าท่านอยากจะทราบเหตุผล ข้าไอ้ขุนคนนี้ ก็จะอธิบาย ให้พระองค์ได้รับรู้
มึงเป็นใครกัน เหตุผลของมึงคืออะไร
ข้าเคยขุน พี่ชายของบัวขาว เหตุผล ที่จะหมายเอาชีวิตของฝ่าพระบาทท่าน เพราะท่าน บงการชีวิตพี่สาวฉัน น้องสาวฉันบัวขาว ให้เดินทาง ไปเป็นจารสตรี สู่เมืองของจักรพรรดิใจเพชร ทำแบบนี้ หมายความว่าจงใจ ให้อิรสตรี ต้องไปสิ้นชีวิตทำไมกันเล่า เราทหารหารหรือผู้ชายอกสามศอกในเมืองท่านไม่มีแล้วหรือยังไร ถึงต้องใช้พี่น้องสาวของเราไป
สมแล้วที่มึงเป็นคนบ้านนอกโคกนามึงไม่รู้ ย่อมไม่ผิด กูจะบอกเอาไว้ให้ สิ่งที่กูให้บัวขาวออกไปสืบหอคูประตูรบ แห่งแผ่นดินจักรพรรดิพนมไพรกูให้ความเป็นธรรมทุกๆคน จับฉลากกันขึ้นมา แต่ฉลากนั้นตกต้องอยู่ที่บัวขาว บัวขาว คือสตรีหมายเลขหนึ่งที่จะออกไปสู่ สืบหอคูประตูรบแห่งแผ่นดินจักรพรรดิพนมไพรกูเทพ
ความ
ไม่ใช่เป็นคนผิด
เป็นความจริงเช่นนั้นแต่
แต่มึงมาทำกับกูแบบนี้ ในบางอาจ
ผมเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นสุธาดล
โอ้โห เฮียชื่อเพราะซะด้วย
ชื่อพ่อก็บอกหน้าเฮียช่างมัน
โอ้ยตาโดน
เปลี่ยนชื่อแล้วครับเจ้า
นายอะไรนะ
สุธาดล ถึงหน้าแต่เฮียแต่ชื่อกูเพราะ
นายธนาดล
สุธาดล
สุธาดล มึงก็ย่อมรู้ ใครคิดหลอกข้า พระผู้เป็นใหญ่ของแผ่นดิน กฎของมันคืออะไรวะ
กูประหารชีวิต
มึงจงฟังกูให้ดี
พระเจ้าค่ะ
ราชมัน
พระเจ้าค่ะ
จับไอ้หนุ่มคนนี้ที่ชื่อว่าไอ้ขุนไปปะ
หาชีวิต
ใช่ใช่ อย่าเสือก
อ๋อ
อย่า
ก็
ไม่ต้องพูด
โอเค
กูพูดคนเดียว
ที่เห็นว่ามันอื้อกระหม่อมใช้ก็เอา
อื้ออะไร
เห็นอื้อ
ไม่อื้อ
โอเค
ก็ขวดเดียวกับสุวโชคแหละ
ของพระองค์ ตายเลย
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
จับไอ้หนุ่มคนนี้ที่ชื่อว่าไอ้ขุนไปปะ
หาชีวิต
อีแอะแอะแอะอีออกแอะแอะอีแอะแอะแอะอีออกแอะแอะแอะอีออกแอะแอะ
กูพูด
ต้องประหาร
อย่ายุ่งอย่าเสือก มาคืนเดียวอย่ายุ่ง
ก็เห็นอื้อ
เรื่องเยอะ เรื่องเยอะด่ากูทุก
ทหารนำไอ้หนุ่มคนนี้ที่ชื่อว่าไอ้ขุนไปปะ ดับยศ
ไอ้เบิร์ด
มีความดีความชอบ
ไอ้เบิร์ด
ใจของมึงกล้าหาญนะ
ไอ้เบิร์ดมานี่เลย
ไปยศเฉยเลย
นี่มึงฟังกูเดี๋ยวไอ้คนนี้เพิ่งมาวันแรกเอง มึงเอาดาบจะฆ่าเจ้าเจ้าประดับยศให้เราอยู่มานานแล้วยศถาบรรดา